Anniversary นะเตย นี่มันอะไรอะเตย
โอ้ย นี่เธอเป็นใครเนี่ยไม่เห็นเหรอว่าเขากำลังจูจีกันอยู่ แล้วใครอะเตยเข้ามาในห้องเธอได้ไง
เออ คือ
ฉันก็เป็นแฟนเตยไง
ฮะ เธอเป็นแฟนเจนนี่งั้นเหรอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะธันวาเยเนี่ยขี้เหร่ก็ขี้เหร่แต่งตัวก็ซอมซ่อแถมยังเป็นผู้หญิงอีกอะจะมาเป็นแฟนฉันได้ไงอะ คือจริงๆแล้ว เยนี่มันเป็นเพื่อนของฉันเองอะแต่ว่ามันชอบคิดเองเออเองว่าเป็นแฟนฉันอะ
สภาพไม่เจียมตัวเลย
เธอคิดดีแล้วใช่ไหมที่พูดออกมาแบบนี้
โอ๊ยเลิกยุ่งกับฉันได้ละ ก่อนที่เธอจะไม่ได้เป็นอะไรเลยแม้กระทั่งเป็นเพื่อนกับฉันอะ เลิกห่วงฉันสักทีเถอะนุ่นมันน่ารำคาญอะรีบออกไปได้แล้วไป
อ่ะ เขาไล่แล้วยังไม่รีบออกไปยืนซื่อบื้ออยู่ได้ออกไปสิ
ไอ้เขาจะเป็นไรไหมอะไอ้ทำไงกันดีอะ
นั่นสิทำไงดีอะต้องโทรเบอร์ไหนอะฉันจำไม่ได้
search อินเทอร์เน็ตสิแก
อะ
search อินเทอร์เน็ต
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
คือพวกฉันเดินผ่านมาทางนี้อะค่ะแล้วก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้เป็นลมนอนหมดสติตรงนี้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกคุณเนี่ยถอยห่างออกไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งมุงเขา คุณคะ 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 คุณคะช่วยกดโทร1669ให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
น้ำ
อ้าว นี่เธอฟื้นแล้วเหรอ
ฉันหิวน้ำอ่ะ น้ำ
คือว่าหมอบอกว่าตอนนี้เธอยังกินน้ำไม่ได้อ่ะ งั้นเอางี้เดี๋ยวฉันเนี่ยเอา cotton bud จุ่มน้ำแล้วก็เช็ดปากให้เธอก่อนปากเธอจะได้ไม่แห้งบรรเทาอาการหิวน้ำไปก่อน
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
ไม่ต้องขอบคุณหรอก เธอเป็นลมนี่ ใครเห็นใครเขาก็ต้องช่วย เออ จริงสิ เธอชื่ออะไรหรอ
ฉันชื่อวิกกี้ แล้วเธอล่ะ
ฉันชื่อนุ่น ยินดีที่ได้รู้จักนะ
<coughs> น้องสาว ไปรถยนต์กับพี่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวพี่ไปส่ง นั่งรถมอไซค์อ่ะ มันไม่สบายเท่านั่งรถยนต์หรอกนะจ๊ะ
ไม่ไปหรอกค่ะ คุณไปเถอะ
นั่งรถมอไซค์อ่ะมันมีแต่ฝุ่นแต่ควัน เดี๋ยวหน้าสวยๆของน้องอาจจะดำหมดนะ
เฮ้ย พูดดีๆนะเว้ย คนเนี้ยแฟนฉัน ฉันจะพาแฟนฉันเนี่ยกลับเอง นายจะไปไหนก็ไปเลยไป อีแว่น
เออเมื่อกี้เนี้ยเธอว่าไงนะ แฟนอย่างนั้นเหรอ
เออ ฉันก็พูดไปแบบนั้นแหละ พูดให้ไอ้คนเมื่อกี้มันออกไปไง <laughs> จริงไหมล่ะ
อืมเหรอ งั้นเธอสนใจมาเป็นแฟนฉันจริงๆไหมล่ะ
ไอ้บ้า จะมาขอเป็นแฟนกันง่ายๆแบบนี้ได้ไง ล้อฉันเล่นปะเนี่ย ฉันอะทั้งขี้เหร่แล้วก็ซอมซ่อ เธอจะมาเป็นแฟนฉันจริงๆเหรอ
ฉันพูดจริงๆนะ เธอมาเป็นแฟนกับฉันเถอะ สำหรับฉันแล้วอะฉันไม่ได้มองว่าเธอขี้เหร่หรือว่าซอมซ่อเลยนะ เธออะทั้งหล่อแล้วก็เท่ด้วยซ้ำ แถมยังจิตใจดีอีก ยังไงฉันก็ชอบเธออยู่ดีอะ แล้วเธอว่าไงล่ะนุ่น
อืม เป็นก็เป็น งั้น ไปเถอะ นี่ กอดฉันแน่นๆนะ
อืม นุ่น เธอไม่พักกินขนมหน่อยเหรอ
ฉันพักไม่ได้หรอก ฉันต้องทำโครงการขอทุนจากบริษัท JPC นี้ให้เสร็จอะครั้งก่อนนะ เขาไม่อนุมัติให้ฉันผ่าน เพราะว่าภาพลักษณ์ของบริษัทฉันดูไม่ค่อยดีอะครั้งนี้แหละ ฉันจะเอาให้ผ่านให้ได้เลย
สู้ๆนะ ฉันเอาใจช่วย
ขอบใจนะ
อืม อีกอย่างนะ สมัยเนี้ยสิ่งแรกที่เขามองตอนที่เราไปตกลงเซ็นสัญญา ก็คือ first impression เธอลองปรับบุคลิกการแต่งตัวใหม่ดูไหม
ฉันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่นะ แต่ว่าของแบบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับกาลเทศะแล้วก็โอกาสด้วย เธอไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง
ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะคุณนุ่น โครงการของคุณนุ่นเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะคะ แล้วถ้าท่านประธานเซ็นอนุมัติผ่านเมื่อไหร่เนี่ย ต่อไปนี้ฉันก็คงต้องเรียกคุณนุ่นว่าท่านประธานนุ่นแล้วล่ะค่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ยังไงก็ขอบคุณคุณคิตตี้นะคะ ที่ให้โอกาสบริษัทเล็กๆอย่างฉันเนี่ยได้นำเสนอโครงการนี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่าที่คุณนุ่นยืนอยู่ตรงนี้ได้อะก็เพราะความสามารถของคุณนุ่นทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าหมดธุระแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ
เออ คุณนุ่นจะว่าอะไรไหมคะ ถ้าฉันจะชวนคุณนุ่นไปทานข้าวด้วยอะค่ะ
คือว่าฉันมีนัดกับแฟนฉันแล้วอะค่ะ
อ้าวนุ่น นี่เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ แต่งตัวซะดูดีเชียวนะ สงสัยจะคิดถึงฉัน ก็เลยจะมาง้อฉันใช่ไหมล่ะ
อย่าสำคัญตัวเองไปมากหน่อยเลย เธอไม่ได้สวยขนาดที่ฉันจะเสียดาย
นี่ เธอหาว่าฉันไม่สวยงั้นเหรอ มาว่าฉันคำอื่นฉันจะไม่ว่าเลยนะ แต่อย่ามาว่าฉันแบบนี้
ฉันขอโทษ พอใจยัง ทีเนี้ยฉันก็ขอตัวก่อนนะ
แค่นี้มันไม่พอหรอกนะ เธอต้องก้มลงกราบเท้าฉัน ฉันถึงจะยอมปล่อยเธอไป
มันจะมากเกินไปแล้วนะเตย นี่เธอเป็นบ้าไปแล้วจริงๆใช่ไหม สติไม่สมประกอบหรือไงเนี่ย
ฉันสั่งอะไรให้เธอทำ เธอก็ต้องทำสิ
ถ้างั้นเนี่ย เธอก็ไปหาหมอช่วยเช็คสมองดูบ้างนะ สงสัยจะสติไม่สมประกอบ ปล่อย
ฉันไม่ปล่อย
ฉันบอกให้ปล่อยไง
ฉันไม่ปล่อยเอ้ยนุ่น
ปล่อย
เอามือสกปรกสกปรกของเธอออกจากแฟนฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
ฉันก็เป็นแฟนของนุ่นนะสิ แล้วเธอมาวอลแวร์อะไรกับแฟนของฉันไม่ทราบฮะเยน่าปลาสลิด อ๋อ นี่ใช่ไหมแฟนเก่าของเธออะ ดีแล้วแหละที่ทิ้งไป เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เธอก็ได้แฟนใหม่ที่สวยกว่า เพียบพร้อมกว่า
ไม่จริงใช่ไหมอะนุ่น เธอโกหกฉันใช่ไหมนุ่น เธอลืมฉันไม่ได้ ก็เลยไปจ้างเยนี่มาปั่นหัวฉันใช่ไหม
นี่หยุดวีดไว้ใส่พวกฉันสองคนได้แล้วนะ ฉันรำคาญ แต่ถ้าเธอไม่เชื่อเนี่ย ฉันทำให้ดูได้นะ เป็นไง เชื่อยัง
น้อย นี่เธอกล้าจูบเยาะเย้ยฉันงั้นเหรอ ฉันขอตบนางนี่สักทีเถอะ
หยุดนะ คุณจะทำอะไรเตย
ธันวาคะช่วยฉันด้วยค่ะยายพวกนี้มันยั่วโมโหฉันธันวาต้องจัดการให้ฉันนะคะ
จะให้ผมจัดการไง
ตบมันเลยค่ะธันวา
ตบสิคะ ขอเน้นๆนะคะ ตบค่ะ
ธันวานี่ตบฉันทำไมเนี่ยไปเป็นบ้าไปแล้วเหรอ ฉันบอกให้ตบมันไม่ได้ตบฉันไอ้โง่
เธอนั่นแหละเป็นบ้าอะไร เพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่ ฉันบอกแล้วไงว่าให้ทำตัวเงียบอะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับท่านประธาน
ฮะ ท่านประธานงั้นเหรอ
ก็เออสิวะ
ดิฉันต้องกราบขอโทษด้วยนะคะท่านประธาน คือว่าดิฉันไม่รู้จริงๆอะค่ะ
แหม พอรู้แล้วก็เหลือตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะ คุณธันวาคะ ที่หลังเนี่ย คุณก็ดูแลคนของคุณให้ดีๆหน่อยนะคะ อย่าให้มายุ่งกับแฟนของฉันอีก ทำตัวห่วงก้างอยู่ได้ ตอนเนี้ยนุ่นเขาเป็นแฟนของฉันแล้ว แล้วอีกหน่อยเนี่ยเขาก็กำลังจะเป็นหุ้นส่วนของฉันด้วย ส่วนเธอเนี่ยมันก็แค่ของเก่าที่เขาไม่กินแล้ว
ครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ โอ๊ย หยุดบ้าได้แล้วรีบขอโทษท่านประธานกับคุณนุ่นเขาสิ
ไม่
ฉันบอกให้ขอโทษ
ขอโทษค่ะท่านประธาน ขอโทษนะนุ่น
นี่ ต้องเรียกว่าคุณนุ่นสิคะ
ขอโทษค่ะคุณนุ่น
ในฐานะที่ฉันเป็นเจ้าของบริษัทนี้ พวกเธอสองคนทำนิสัยแย่ๆกับแขกคนสำคัญของฉัน เพราะฉะนั้นฉันจะหักเงินเดือนพวกเธอเป็นเวลา5 เดือน
ฮะ ไม่นะครับคุณวิกกี้
เราไปกินข้าวกันเถอะนะคะที่รัก
นี่เดี๋ยวก่อนสิ เธอเป็นประธานของบริษัทนี้เหรอ ทำไมไม่บอกเขาให้รู้อ่ะ
เอาไว้เราไปคุยกันต่อที่ร้านอาหารดีกว่าเนาะ
แฟนเขาเนี่ยแสบไม่เบาเลยนะ แล้ววันนี้ที่รักอยากกินอะไรอ่ะ
ตามใจที่รักเลยค่ะ
โอเค
เห็นไหมเป็นเพราะเธอคนเดียวเลย
โอ๊ยนี่จะมาโทษฉันทำไมเนี่ยก็ฉันไม่รู้นี่
แหมเธอยังแอบชอบยายนุ่นอยู่ใช่ไหมเธอเลยทำแบบเนี้ย
เปล่านะนี่จะหาเรื่องกันใช่ไหมอะธันวา
ฉันไม่ได้หาเรื่องแต่เธอน่ะมันมารยาใหญ่ผู้หญิงสาธารณะฉันจะเลิกกับเธอ
เออได้เลิกก็เลิกแต่ก่อนเลิกเนี่ยกูขอตบมึงคืนหน่อยเถอะ
นี่อย่านะ ฉันบอกให้หยุดไง